พ่อแม่ทั้งหลายเอ๋ย ลูกของเราจะเลียนแบบเราลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ดังนั้นเป็นความรับผิดชอบของเรา ที่จะแสดงให้ลูกเราเห็นว่าเราเองวันนี้กลับใจแล้ว เราเป็นผู้ใหญ่ที่มีหัวใจที่เชื่อฟังเชื่อฟังพระเจ้าเดินตามพระเจ้าและเรา ว่าไปตามวิถีทางที่พระเจ้าสอนเราเราเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นเรากลับใจก่อนและเดี๋ยวพระพรจะลงไปถึงลูกเราและเราก็สอนเขาเป็นตัวอย่างให้เขาเห็น อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆให้มองหาพ่อแม่ที่ มีความสำเร็จ มาในอดีตแล้วแล้วก็เข้าไปหาเขาและเรียนรู้จากเขา มองหาข้อพระคัมภีร์ แสวงหาอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าสอนลูกด้วยสำแดงให้ลูกเห็นว่าจะทำยังไงที่จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดให้เป็นคนที่มีหัวใจเชื่อฟัง และเขาเลียนแบบวิถีทางที่พระองค์ทรงเลี้ยงลูกของพระองค์ และก็ทรงตีสอนลูกของพระองค์ ลูกอยากเลียนแบบพระองค์พระองค์เป็นตัวอย่างของพ่อแม่ที่ดีที่สุด เรามองดูในพระวจนะในพระคัมภีร์ แล้วเราจะค้นพบหลักการต่างๆในพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าเลี้ยงลูกของพระองค์อย่างไร